คนอื่นเนี่ยบางที เอ่อเจ้าของช่องเนี่ยต้องจัดการด้วยนะเอาปิดเม้นต์ไปละ
อืมใช่ใช่ขอขอเดี๋ยวถ้ายังไงรบกวนพี่กู๊ด
อืม
เดี๋ยวมันจะเดือดอะเนาะ
ขอปิดเมนต์ก่อนนะคะเดี๋ยวมันจะเดือดเพราะว่าพี่ก็พี่ก็ไม
ปิดไปแล้ว
อืม่อืมอืม
อะไรนะพี่น้องเป็ดเป็น
โอเคผมอาจจะฉายหนังซ้ำนะ
อันนี้ใครขึ้นมาคะ ใครขึ้นมาอ๋อน้องเลมอน
อันดับแรกผมเชื่อว่า
ปิดเมนก่อนนะครับเพราะว่าไม่ดีต่อห้อง
พี่พี่พี่ พี่เขาไม่ได้ขอขึ้นมาเหรอพี่กู๊ดพี่พี่เขาไม่ได้ขอขึ้นมาเหรอ
ไม่ดีต่อห้องครับ
ไม่ไม่ไม่
อันดับแรก
ผมเชิญไปแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ขอขึ้น
นะอันดับแรก
ไม่ขึ้น
ค่ะไม่ได้ขอขึ้น
เชิญแล้วเชิญแล้วเชิญแล้วไม่ขึ้น
เขาเขาไม่
ผม
เชิญแล้วไม่ขึ้น
สะดวกหรือเขาไม่สะดวกอะเป็ดไม่เป็นไร
อันนี้ วันนี้มันเป็นพื้นที่ตรงนี้พี่เขาไม่สะดวกเขาก็เป็นเป็นความถูกต้องของพี่เขาแล้วนะคะแล้วก็พื้นที่ของพี่กู๊ดห้องนี้ก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะคะเป็นที่ที่น้องเป็ดเขาขึ้นมาเป็นประจำเพราะว่าเราอะรู้จักกันแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันนะคะเราอยู่ในด้อมเดจีด้วยกัน
อืม
ใช่ครับ
ไม่ได้บอกว่าสนับสนุนให้ใครทำผิดหรือใดๆเพราะว่าพี่ยังไม่รู้เลยว่าน้องเป็ดทำผิดจริงหรือเปล่าหรือใดๆนะคะก็คือทุกอย่างให้ดำเนินการไปตามหลักของมันนะคะ แล้วน้องเขาขึ้นมาน้องอาจจะขึ้นมาถามว่าพี่กู๊ดครับกินข้าวหรือยัง ซึ่งก็ไม่แปลก
พี่กู๊ดครับมีแฟนยังครับ
ไอ้เป็นไงล่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยคนตรงนี้เขาอาจจะถุยน้ำลายอยู่ข้างล่างก็ได้ถามอะไรเนี่ย <laughs> หยอกหยอกหยอกทุกคนไม่มีอะไรนะคะไม่มีอะไรพี่เขาไม่ขึ้นมาไม่เป็นอะไรเพราะว่าไม่ ไม่น่าจะเหมาะสมด้วยค่ะเข้าใจพี่เขานะคะ
ไม่มีไม่พี่ปิดคอมเมนต์ไปแล้ว
ปิดคอมเมนต์ไปด้วยอ่า
อ่ะให้พี่ดิวให้พี่ดิวพูดพี่ดิวพูดอ่ะ
อ่าพูดได้ค่ะแต่ว่าขอให้ไม่พาดพิงให้เกิดปัญหาใดๆนะคะอันนี้พี่กู๊ดขอความกรุณาทุกคนบนนี้นะคะทุกคน
โอเค
ที
บนนี้นะคะ
่
ขอความกรุณานะคะ
ที่ปิดที่ปิดห้องคือ ที่ปิดอ่าแชทคือ save ห้องนะครับไม่อยากให้
ค่ะ save ห้องนะคะ
มีการทะเลาะเบาะแว้งกันที่แชทนะครับ save ห้องนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าจะไปทะเลาะกันไปทะเลาะที่อื่นนะครับ
อ่าถูกอ่าเลมอนพูดดีคำนี้ถูกต้องถ้าจะทะเลาะไปทะเลาะที่อื่นนะคะห้องนี้เป็นห้องเดจีเป็นห้องของน้องกามินนะคะเป็นห้องที่พี่ทำ support ขึ้นมาเป็นห้องที่อุทิอุทิศมาทุกอย่างเพื่อน้องกามินนะคะ ตรงนี้พวกเราอยู่กันตรงนี้พวกเรารัก support น้องไม่เคยไปร้ารานใครถ้าคุณไม่ร้ารานเราก่อน ถ้าใครหนึ่งพันสามร้อยที่เข้ามาในนี้แล้วไม่ได้เห็นด้วยกับพี่กู๊ด และทุกคนเดจีนะคะพี่กู๊ดขอความกรุณาทุกคนไปทะเลาะกันที่อื่นได้เลยแต่ถ้าเข้ามาในนี้พี่จะเชื่อมจิตให้ทุกคนรักน้องนะคะ เพราะที่อยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเหตุการณ์ใดๆก็ตามที่เข้ามาพวกเรายังยืนหยัดที่จะรักน้อง support น้อง เราอยู่ในพื้นที่ของเราเราอยู่ในที่ที่ของเราแล้ว แล้วไม่ต้องกดรายงานหรือใดๆช่องนี้นะคะพี่ทำมาเพื่อน้อง
ให้พี่ทิวพูดได้ยังอ่ะ
ทุกคนมีสิทธิ์ ไม่พี่จะพูดในฐานะเจ้าของห้องเพราะเขาเข้ามาถ้าเข้ามาพี่จะเชื่อมจิตน้องเป็ดการที่ให้พี่ทิวพูดพูดได้แต่ว่าไม่ขอให้เป็นกรณีที่เกิดข้อพิพาทนะเพราะมันจะเกิดปัญหา
อ๋อโอเคโอเคโอเค ไม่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 กรณีศึกษาศึกษาพี่ทิวพี่ทิวเขาพูด
อืม อ่ากรณีศึกษาพูดได้แต่พี่ต้องพูดก่อน
เชื่อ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 ใจพี่ทิวอยู่แล้ว
พี่พี่เชื่อใจแต่พี่ต้องออกตัวก่อนเพราะว่าคนเข้ามาเยอะถ้าเข้ามาพี่จะเชื่อมจิตเข้าหาน้องกามินหมดเลยนะ
อืม เชื่อมจิต
อ่าคนกำลังเยอะไงถ้าคนกำลังเยอะปุ๊บพี่จะบอกว่าน้องเราน่ารักนะน้องกามินน่ารักนะคิดดีๆทำไมพวกเราถึงยังอยู่ตรงนี้พวกเราถึง support น้อง บอกแค่นั้นแหละอ่าโอเคค่ะพี่ทิวเชิญค่ะ
อืม ได้
อ่ะเปิดคอมเมนต์ได้ข้างล่างเผื่อทีหนึ่งพันสองร้อยคนนี้เป็นพวกเดจีด้วยกันนี่แหละไม่มีอะไร
โอเค <coughs> มันอาจจะเป็น อาจจะเป็นการฉายซ้ำนะครับผมแล้วก็ ผมด้วยความที่ผมพูดมาแล้ว ตอนนั้นเป็ดก็ไม่อยู่นะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าพันสองตอนนี้มันก็น่าจะเหมาะที่จะ
ค่ะ
สร้างความเข้าใจอันถูกต้องนะครับสำหรับ เรื่องที่มาที่ไปนั้นเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นประเด็นกันขึ้นมาใช่ไหมครับ อืมคุณจะพิมพ์เคพิมพ์อะไรก็ตามแต่ก็แล้วแต่นะครับ แต่สุดแท้สุดแล้วแต่จะคิดแต่ผมจะบอกว่าที่มาที่ไปนั้นเป็นยังไง
ค่ะ
และใครจะฟ้องใครได้ยังไง
อืม
ชอบธรรมไหมแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างใช่ไหมครับ สิ่งนี้ที่มันเกิดขึ้นขึ้นเพียงเพราะว่ามี
ค่ะ
บอสท่านหนึ่ง ซึ่งมีชื่อเสียงในวงสังคมเหมือนกันใช่ไหมครับ ที่ มันอาจจะพูดไปแล้วทำให้คุณเองก็เชื่อถือเขานะครับ หรือเพราะว่าเขาเป็นคนมีชื่อเสียงก็ตามแต่นะครับ
อืม
แต่สุดท้ายเราต่อสู้ด้วยเชิงเหตุผลนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่ <coughs> บอสท่านนั้นพูดในเชิงการที่น้องผู้หญิงเนี่ยมาแถลงข่าวเนี่ยมี work permit ไหมใช่ไหมแล้วก็
อืม
มีการตอบไปแล้วในประเด็นนี้ว่า
ค่ะ
<coughs> น้องมาแถลงข่าวนะครับ ไม่ได้มาหารายได้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้ว จริง ๆ แล้วโดยทั่วไปเมื่อเช้านี้ผมก็คุยกับเป็ดนะในเชิงที่ว่าเอาจริงๆแล้ว บุคคลทั่วไปที่ในเชิงมาทำกิจการธุระอะไรบางอย่าง สิบห้า วันเนี่ยก็ไม่ต้องมี work permit นะครับ อืม แล้วก็จะอาจจะมีในเรื่อง เรื่องว่าเอาจริง work permit ที่มันละเว้นอะไรได้บ้าง
อืม
เช่นเออมาแข่งกีฬานะครับ มาเป็นเจ้าหน้าที่ทูตอะไรต่างๆ เนี่ยไม่ต้องมีนะครับ แต่ว่า
อืม
บุคคลที่เรียกว่า
มันจะมีข้อยกเว้นอยู่
มันจะมีอยู่นะครับ บุคคลที่เป็นชาวต่างด้าว
ค่ะ
หรือชาวต่างชาติเนี่ยเวลาไปทำงานน่ะ
อืม
คุณต้องไปขอ work permit นะครับ ที่กับกรมแรงงาน ซึ่ง work permit ก็คือ
ค่ะ
คำที่แปลโดยตรงๆ ก็คือใบอนุญาตทำงานนะครับสำหรับชาวต่างด้าว หรือชาวต่างประเทศที่ไปทำงานในที่นั้นๆนะเหมือนเป็น license อย่างหนึ่ง เหมือนกับใบขับขี่อะไรต่างๆ มีอายุที่มาที่ไปนะครับ ด้วยความที่คำถามนี้เป็ดไม่ได้เริ่มขึ้นเองนะครับ มันเป็นใครก็ตามแต่ที่ชงเรื่องนี้ขึ้นมาในสังคมนะครับ แล้วก็ ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง เราเพียงแต่ตั้งคำถามขึ้นมาว่า ในเมื่อน้องโดนข้อหาอันนี้ซึ่ง เป็ดก็เป็น เอฟ ซี ของน้องก็จริงอยู่พูดในฐานะอันนี้เป็ดแค่รีดประเด็นขึ้นมาว่า คือถ้ามันมีคนกล่าวถึงพยายามจะเรียกร้อง standard หรือมาตรฐานในการอะไรก็ตามแต่นะครับ เป็ดก็แค่ยกว่าสำหรับเรื่องอื่นๆนะมันควรจะมีเหมือนแบบนี้ไหมนะครับควรจะมี standard อันเดียวกันนะครับ ด้วยความที่ยกงานอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งขึ้นมาก็เพียงเพราะว่า มันเป็นโลกหนึ่งที่มัน relate หรือว่ามันเชื่อมต่อกับโลกของ TikTok ได้นะครับ เป็นอะไรที่เราเห็นหน้าค่าตาไม่ว่าจะ host คนนั้นคนนี้ ซึ่งมันมีงานนี้ขึ้นมา เราแต่เพียงแต่ตั้งคำถามขึ้นมาว่างานงานนั้นน่ะ นะครับมี work permit ไหมคำถามคำตอบมันง่ายเลยถ้าเขามีมันก็จบใช่ไหมครับ สังคมก็ไม่มีความแคลงคลางใจอะไรทำไมต้องยกงานนั้นก็เพราะว่ามันเข้าใจง่ายนะครับทำไมไม่ยกงานกงยูงานแทยอนที่มี fan meeting เหมือนกันมาอาจจะไกลผู้คนในเชิง TikTok อะไรก็ตามแต่แต่มันก็ครอบคลุมหมายถึงใครก็ได้นะครับ ไม่เกี่ยวกับอินฟลูเอนเซอร์ในแง่งานไอดอลอะไรก็ตามแต่ใครก็ได้ที่มาทำงานในราชอาณาจักรไทยอะไรแบบนี้ย่อม เป็นผู้ที่สมควรจะมี work permit ใบอนุญาตทำงานให้ไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมหรือกฎเกณฑ์กฎระเบียบของสังคมอะไรก็ตามแต่มันควรจะเป็นอันนั้นและควรจะเป็นมาตรฐานอันเดียวกันเป็ดก็แค่ ไม่ได้จะอะไรมากมายแค่ตั้งคำถามไปนะครับว่าอันโน้นอันนี้อะไรต่างๆใช่ไหมครับซึ่งอันนั้นผมอาจจะตัดจบไปก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่ามันก็มีคนที่มาถกเถียงขึ้นมาด้วยซ้ำไปว่าบรรดา host ต่างๆซึ่งมีหลายคนน่ะ เขาไม่ได้ได้รายได้นะผมก็ตอบแทนว่ามันไม่เกี่ยวกันมีรายได้ไม่ไม่มีรายได้ถ้าเพียงแต่วัดกันว่าสมมติถ้าน้องมาแถลงข่าวมันคือกิจการที่ไม่ได้หาไม่ได้มีรายได้เพราะว่า มาแถลงข่าวในเชิงกฎหมายหรือในเชิง ต่อสาธารณชนอะไรก็ตามแต่ใช่ไหมมีแต่รายจ่ายด้วยซ้ำไปเพราะเขาต้องจ่ายค่าทนายจ่ายค่าอันนั้นอันนี้ใช่ไหมนี่คือถ้าเราตัดสินกันเรื่องของการมีรายได้หรือไม่มีรายได้น้องก็ไม่ได้ผิดอะไรเลยใช่ไหม ทั้งที่ไม่ได้พูดถึงประเด็นอื่นๆที่มันสามารถมารองรับมาทำให้น้องไม่มีอะไรเลยที่สิบห้าวันหรือเรื่องอื่นใดที่สามารถมายกมา defense สู้เพื่อน้องได้อันนี้คือปัดตกไปใช่ไหมเพียงแต่ว่าในเมื่อมีคนยกพยายามจะสร้างมาตรฐานเชิงสังคม อะไรก็ตามแต่แบบนั้นน่ะเราแค่ตั้งคำถามต่อสาธารณะมันเป็นประโยชน์สาธารณะที่บุคคลใดคนหนึ่งเนี่ย นะครับติชมโดยสุจริตและเป็นประโยชน์เพื่อสาธารณชนบุคคลคนนั้นย่อมไม่ผิดกฎหมายนะครับกฎหมายปกป้องคุณแล้วใน เชิงของรัฐธรรมนูญที่เป็น free speech ที่รับรองคุณแล้วไม่มีใครสามารถฟ้องร้องนี้ได้เดี๋ยวผมจะยกว่ามาตราไหนที่จะรองรับโดยตรงในการพูดในสิ่งที่ถูกแล้วไม่โดนฟ้องเดี๋ยวผมจะยกให้ฟังทีหลังนะครับแต่ว่าผมจะเปรียบเทียบว่าการที่เป็ดยกเรื่องนี้ขึ้นมางานนี้ขึ้นมาเพราะว่ามันจับต้องได้ในแง่เชิงรูปธรรมในแง่ image อะไรต่างๆที่มันสามารถพูดแล้วทำให้คนในโลก TikTok เข้าใจได้นะครับ มีคนก็บอกว่าแบบว่าแต่ host ที่ขึ้นไป ไม่มีรายได้นั้น ซึ่งข้อเท็จจริงเป็นยังไงผมไม่รู้นะครับเพราะว่า เราไม่ได้เป็นคนรับเงินในตรงนั้นนะครับแต่มีคนอธิบายแบบนั้นแต่ผมอธิบายในเชิงเข้าใจว่า บางทีมันก็ไม่เกี่ยวกับรายได้ที่ host ที่ได้แต่ host น่ะเป็นเงื่อนไขของการจัดงานอีเวนต์นั้นขึ้นมาในแง่การที่คุณเอาไปทำเป็นโปรโมชั่นในเชิง marketing เอาไปทำเป็นโปสเตอร์เอาไปโฆษณาในโลกออนไลน์ต่างๆว่าการที่คุณมาชมงานนี้มาพบปะกับ host ที่คุณรักคุณเป็นแฟนด้อมคนหนึ่งเนี่ยคุณจะได้ความ สาระบันเทิงอะไรก็ตามแต่ในแพลตฟอร์มในเวทีตรงนั้นใน indoor outdoor อะไรก็ตามแต่นะเป็นเงื่อนไขของการโฆษณาเพื่อดึงดูดผู้ชมเพราะอันนั้นคือตัวแสดงเป็นไอดอลอะไรต่างๆที่อยู่ณพื้นที่แห่งนั้นเพราะถ้าไม่มีคนนั้นคนย่อมไม่เข้าไปเสพไปดูงานอะไรต่างๆส่วน เกิดความสุขความหัวเราะล่าความอะไรก็ตามแต่มันก็เกิดเป็นไปตามนั้นและ host ที่เกิดขึ้นก็หลายๆคนมันก็เกิดขึ้นใช่ไหมครับฉะนั้นผมคิดว่าการมีรายได้หรือไม่มีรายได้ไม่ได้ไม่ใช่สาระสำคัญใช่ไหมมันมันมันไม่ใช่สาระสำคัญแน่นอนแต่ว่ามันเป็นเงื่อนไขที่เกิดขึ้นเราแค่แค่ถามว่าบรรดา host ที่ขึ้นไปต่างๆนั้นน่ะมีใบอนุญาตทำงานสำหรับคนชาวต่างชาติไหมเพราะว่านี่คือกิจกรรมที่มีรายได้ส่วนรายได้นั้นจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่คุณมามา defend มาดีเบตเป็ดว่าเห็นไหมสิบเปอร์เซ็นต์เราไปเอาไปสาธารณะนะบางอย่างไปไปซื้อรถตู้นะหรือไปทำอย่างอื่นก็สุดแล้วแต่กิจกรรมนั้นได้เงินมาแล้วได้รายได้เกิดขึ้นมาแล้วจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่เจตจำนงวัตถุประสงค์ก็ตามแต่ เป็ดไม่ได้ไปบอกเลยว่าอันนั้นอันนี้ว่า เห็นไหมเป็ดมันว่าแบบนี้ยังไงมันพลาดนะครับเพราะว่าเราเอาไปทำรายได้การกุศลนะสาธารณกุศลเป็นประโยชน์ ผมว่ามันไม่เห็นเกี่ยวกันกับ work permit เลยนะครับมันอาจจะดีบ้างในในเชิงของสาธารณกุศลมันอาจจะไปลดภาษีได้อะไรก็ตามแต่มันก็เป็นเรื่องของวัตถุประสงค์ต่างๆนานาที่มันงอกเกิดขึ้นใช่ไหมสาระสำคัญของเรื่องนี้ ง่ายๆเลยเป็ดแค่ตั้งคำถามว่า บรรดา host ต่างๆมี work permit ไหมนะครับผมเองก็อาจจะตั้งคำถามแบบนั้นได้เหมือนกันถ้าคนจัดงานอะไรก็ตามแต่นะครับ คือแบบจะตอบสังคมได้หรือตอบเป็ดได้ก็แสดงหลักฐานเชิงประจักษ์ในแง่ของเอกสารข้อมูลว่าทุกคนที่ขึ้นไปมีเอาเอกสารนั้นมาตบหน้าเป็ดนะครับมาโยนใส่หน้าผมให้เห็นมาให้สาธารณชนได้เห็นก็ได้ว่าไอ้เป็ดมันเสียรู้แล้วไอ้เป็ดมันเสียฟอร์มแล้วเห็นไหมฉันมี ผมมีแค่นี้ก็ตอบสังคมได้นะครับ ไม่ต้องพาโยงประเด็นไปในเรื่องอื่นอะไรต่างๆใช่ไหมมันก็จบแล้วนะครับ ไม่ต้องเอาสถานะฐานานุรูปของความเป็นคนมีชื่อเสียงกับคนธรรมดาแล้วไม่เถียงกันคุณมี เอฟ ซี เป็นล้านคนน่ะ กับคนที่มี เอฟ ซี อยู่ สองพัน คนน่ะ นะครับมันเถียงยังไงคน สองพัน คน ถ้าเอาลักษณะความเป็น popular มันสู้คุณไม่ได้อยู่แล้วเถียงด้วยข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นนะฮะมาคุยกันที่ผมก็เชิญให้คุณขึ้นมาให้อธิบายความแบบนี้ นะครับให้คนเข้าใจและเป็ดก็ไม่ได้เถียงเพื่อ ในสิ่งที่อยากเอาชนะในค้าคานในบางเรื่องที่เป็นเรื่องประเด็นส่วนตัวอะไรเลย ไม่ได้กล่าว โทษยกแขวนหรือว่าดูหมิ่นเหยียดหยามเจตนาใส่ร้ายอะไรให้คุณ รู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจเลยมันเป็นประโยชน์สาธารณะที่เราตั้งคำถามเพื่อประโยชน์สาธารณะอะไรบางอย่างเราอยากถามว่าถนนเส้นนี้
อือฮึ
สร้างมาด้วยงบดุลที่มันประกาศสร้างแบบนี้ไหมนะครับทำไมไอ้ถนนเส้นนี้เวลาเขาสร้างจบเห็นไหมถึงต้องเอามีแบบรายได้มาปักไว้หน้าปากซอยหน้าอะไรเพื่อชี้แจงว่าได้จ่ายค่าช่างการก่อสร้างดำเนินโยธาไปเท่าไหร่เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจส่วนไอ้เงินจะได้มาเท่าไหร่ใช้ไปถูกต้องเท่าไหร่ในเชิงเทคนิคก็แล้วแต่นะครับเพียงแต่ว่า มนุษย์ธรรมดาคนธรรมดามีสิทธิ์แต่ที่จะวิพากษ์วิจารณ์เป็นประโยชน์สาธารณชนทั่วไปได้นะครับแล้วกฎหมายมันก็รองรับให้คุณพูดได้ถ้ามันเป็นประโยชน์สาธารณะอันนี้เป็นเป็นหลักการเบื้องต้นอยู่แล้วใช่ไหม ถ้ามันเข้าข่ายหมิ่นประมาทมันอาจจะเป็นมาตราสามสองหก นะครับสามสองแปดนะครับ
เดี๋ยว ว่าแล้วเป็ดไปดึงมาทำไมมันมีคนมาถามไงกามินมี work permit ไหมกามินมี work permit ไหมมาแถลงเขามี work permit ไหมผมก็เลยตั้งคำถามไปอ้าวแล้ว host ต่างๆที่มาเนี่ย คอน มางานเนี่ย เออมันเขามี work permit ไหม แค่นี้ย้อนกลับไปถามแค่นี้เอง แล้วผมก็ตั้งทำคลิปตั้งคำถามแค่นี้ผมผิดอะไรพวกคุณมารุมถามก่อน
อืม อืม
ผมก็
ทีนี้นะครับ
ในเมื่อคุณมาตั้งคำถามผมก็ตั้งคำถามบ้างไง
อืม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 เข้าใจเข้าใจ ก็เหมือนข้างล่างเขาเขาอันนี้ไม่ได้ว่านะคะแต่อย่าหยาบคายนะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนเข้ามานะอันนี้
มันก็ อืม ถูกเปล่า
พี่พี่เป็นผู้จัดนะถ้าสมมุติว่าเหตุการณ์ยังไงก็คือแอดมินมิวออกหมดเลยนะคะ
ลบโพสต์อะไรผมไม่ได้ลบโพสต์มันก็อยู่ครบหมดนี่พี่ลบโพสต์ไหนอะ
เขาไม่ได้แขวน
อันนี้เปิดอันนี้เปิดเปิดเปิด
สมมติมีคนบอกว่าแขวนสมมติต่อเป็ด
เดี๋ยว โพสต์ไหนอะ ผมไม่มีลบนะโพสต์ไหนอะ
อืม
ต่อให้เป็ดสมมติว่า
พี่บอกมาถึงโพสต์ไหนอะ
สมมติว่าเป็ดโพสนะต่อให้มีชื่อเสียงเป็นชื่อเสียงเรียงนามมีชื่อในการพิสูจน์อัตลักษณ์
อืม
เป็นรูปธรรมชัดเจนมีมีชื่อมีอะไรชัดเจนเป็ดก็ไม่ได้ผิดเป็ดไม่ได้กล่าวหาในสิ่งที่
ตะกี้พี่บอกว่าลบ เดี๋ยว
เกินเลยกับความเป็นจริง
แป๊บนึงแป๊บนึง ลบทำไมพี่ถ้าคนเก็บหลักฐานนะเขา save คลิปไว้แล้วผมไม่กลัวหรอกเพราะยังไงลบไปเขาก็ save คลิปไว้แล้ว
พี่กู๊ดปิดเม้นต์ไปเลยครับพี่กู๊ด
อย่างผมไม่ได้ลบผมไม่ได้ไปดูว่าคลิปมันโดนแบนหรือเปล่า
พี่กู๊ดปิดขอปิดเม้นต์ครับปิดเม้นต์
นี่ จะชวนจะจะจะชวนน้องเป็ดกับพี่ทิวคือคุยอย่างอื่นนะสรุปสรุปวอล์กมาเรื่องนี้หมดเลย
ปิดเม้นต์ปิดเม้นต์ครับพี่พี่พี่เพราะว่าถ้ามันมีเม้นต์มันจะมีการตอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบนะยังไม่จบยังไม่จบ
อ่าพี่ทิวพี่ทิวต่อ
คำถามจากข้างล่าง
ยังไม่จบ
ต่อต่อให้พี่ทิวต่อ
ใช่ใช่
ยังไม่จบยังไม่จบ
อืมโอเค
ใช่ใช่ใช่ปิดเม้นต์ครับ
อันดับแรกคือ อันดับแรกคือเป็ดวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้เป็นประโยชน์ต่อที่สาธารณะต่อให้มีรูปมีชื่อมีอะไรก็แล้วแต่ขึ้นมาเป็ดไม่ได้แขวนด่าใครสักคนไม่ได้กล่าวหาดูหมิ่นถ้าบุคคลคนนั้นมีส่วนได้ส่วนเสียในการจัดงานเหล่านั้น ในเชิงข้อเท็จจริงเขามีส่วนได้ส่วนเสียในการนั้นจริงๆเป็นผู้ตัดสินใจเป็นผู้ดำเนินงานเป็นอะไรก็ตามแต่เป็นผู้เล่นในนั้นน่ะก็ควรจะมาชี้แจงเพราะว่าเป็ดไม่ได้กล่าวหาในเชิงที่ เหมือนใครเป็นเมียน้อยใครซึ่งมันไม่ได้ประจักษ์พยานในเชิงหลักฐานรูปธรรมข้อเท็จจริงอะไรที่พิสูจน์ไม่ได้นั่นเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ ในข้อหาของหมิ่นประมาทนะถ้ามันกล่าวไปในสิ่งที่คนคนนั้นไม่ได้อยู่ในบริบทแล้วโยงมา มันอาจจะผิดแต่นี่เป็นสิ่งที่เขามีส่วนได้ส่วนเสียนั้นนะเขาต้องแสดงหลักฐานนะครับว่าสิ่งที่ถูกกล่าวหาเนี่ย มันถูกต้องไหมถ้ามันไม่เป็นไปตามความเป็นจริงอ่ะถึงจะมาฟ้องเป็ดได้นะครับตราบใดที่เขามีได้แบบนั้นมันก็แค่ถามถึงคนนั้นอ่ะเหมือนที่ผมบอกผมก็จัดงานมาเยอะแยะมากมาย
อืม ค่ะ
ก็ถูกถามมาถามพี่ทิวเนี่ยผมคิดว่างานนั้นงานนี้ยังไงอ่ะเขามาดูถูกเหยียดหยามดูหมิ่นผมหรือผมก็แค่อธิบายว่ามันไม่ใช่อย่างนี้เหมือนที่คุณคิดมันเป็นเรื่องนี้ผมก็แจกแจงรายละเอียดให้เขาฟังมันก็จบ
อืม เอา
ใช่ไหม
เอางี้ดีกว่าหรือว่าเราแล้วเราต้องแก้ปัญหานี้ยังไงหรือว่ายังไงดูเดือดดูมันร้อนมากเลยอะค่ะน้องเป็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่จบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมค่ะ
เดี๋ยวจะจบแล้ว ปกติแล้วพวกพวกมาตราอะไรที่ดูหมิ่นอะไรแบบนี้นะมันจะเข้าสามสองหก
ไม่ใช่ อืม อือฮึ ค่ะ
สามสองแปดแต่ว่ากฎหมายข้อใดที่จะรองรับการที่เรามีสิทธิ์ที่จะ
อืม
วิพากษ์วิจารณ์ในเชิงสาธารณะได้ถูกต้องผมจะอ่านตามมาตรานี้ให้ฟังนะมันก็เป็นมาตราที่ไล่ตามมานั่นแหละคือมาตราสามสองเก้า
อืม ค่ะ อืม
ผู้ใดแสดงความคิดเห็นหรือข้อความใดโดยสุจริต วงเล็บหนึ่งเพื่อความชอบธรรมป้องกันตนหรือป้องกันส่วนได้ส่วนเสียเกี่ยวกับตนตามคลองคลองธรรมนะอาจจะทำนองคลองธรรมก็ได้นี่คือไม่เป็นไรนะนี่คือติชมโดยสุจริตสองในฐานะเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติการตามหน้าที่อันนี้ตำรวจอะไรพวกนี้ทำได้
อืม
วงเล็บสามติชมด้วยความเป็นธรรมซึ่งบุคคลหรือสิ่งใดอันเป็นวิสัยของประชาชน
อืม
ย่อมกระทำอันนี้คือข้อสามที่เป็ดทำได้ข้อสี่คือในการแจ้งข่าวด้วยความเป็นธรรมหรือนี่ก็แจ้งความด้วยความเป็นธรรมก็ได้หรือการดำเนินการอันเปิดเผยในศาลหรือในการประชุมผู้นั้นไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาทเห็นไหมครับ
อืม อืมอืมอืม อืม ค่ะ
ทีนี้คือไอการติชมมันโดยสุจริตมันคืออะไร มันก็คือการที่แบบว่า
อืม
สาธารณชนได้ประโยชน์ไงครับนี่คือสิ่งที่เป็ด เหมือนกับว่าไม่ได้อยู่ดีๆคือ คืออยู่ดีๆคือชงมาเองอ่ะมีเหตุที่มาที่ไปในเชิงของการที่มีบุคคลใดคนหนึ่งเรียกร้อง
อืม อ่า
ความมีมาตรฐานคนนี้มี work permit ไหมเป็ดก็แค่มาเสริมมาอะไรในประเด็นที่ว่า เออแบบว่า คนคนนั้นคนคนนี้มาทำงานมี work permit ไหมยกตัวอย่างขึ้นมาส่วนจะไป กระทบใครบ้างนั้นเป็นธรรมดาในเชิงบุคคลเพราะมันก็มีส่วนได้ส่วนเสียเป็นตัวละครในเรื่องนั้นๆก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรแล้วก็
อืมอืม เอ่อ เอาแบบนี้ค่ะ
คือสรุปสั้นๆนะการติชมโดยสุจริตไม่ใช่ไปเที่ยวหมิ่นประมาทใครอันนี้เนี่ย
อืม
ทำได้นะครับเป็นวิสัยของประชาชนย่อมกระทำได้ไม่ถือว่าหมิ่นประมาท นี่ง่ายๆเลยกฎหมายอ่านตามข้อบทกฎหมายเลยนะ
คือ ค่ะอ่าอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเป็นด้านกฎหมายที่พี่ทิวให้คำปรึกษาหรือว่าแจงนะคะแจงให้ทุกคนฟัง แต่ทีนี้ พี่พี่กู๊ดในเมื่อเข้ากันมาแล้วอะค่ะเยอะขนาดนี้ครั้นจะพูด เชิงเข้าข้างเป็ดอย่างเดียว มันก็ดูจะเป็นการที่เหมือนเรา มันดูมันดูไม่น่ารักอะน้องเป็ดเข้าใจพี่ไหม
เข้าใจจ้า
อ่าเข้าใจใช่ไหมคือพี่ก็ต้องติงนิดนึงว่าเขาจะไม่โกรธหรือจะไม่เข้ามาแสดงความคิดเห็นก็ไม่ได้เพราะว่ามันมีการไป เอ่อพูดง่ายๆมันก็มีการพาดพิงถึงถึงพี่เขาถูกไหมเขาก็ต้องมีมาเพื่อแสดงตัวตนอยู่แล้วแหละอันนี้เป็นเรื่องปกติซึ่งไม่รู้เขาคิดยังไงเขาคิดแบบไหนแต่ความคิดของเป็ดอ่ะพี่เข้าใจนะพี่เข้าใจว่าเป็ดจะสื่อสารอะไรเพราะเราก็อยู่กันตรงนี้เรารู้ ว่าสิ่งที่เราเจอมาเราต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจต้องการจะตั้งคำถามกลับไปว่าถ้าสมมติเป็นแบบนี้ของคุณมีหรือเปล่าแบบนี้แบบนี้ก็อย่างที่เรารู้กัน แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะทำให้ทุกอย่างมันดูเย็นลงเราไม่ไปพาดพิงในส่วนที่เราไปจุดปุ๊บจะกลายเป็นแบบมันเกิดไฟขึ้นมาเกิดลามขึ้นมามันก็จะดีกว่าอันนี้เป็นแค่ การกล่าวตักเตือนนะคะในนามพี่น้องกันนะเพราะเราอยู่ในนามเดจีเราจะสนับสนุนกันทุกสิ่งไม่ได้ถ้าสมมุติว่าสิ่งไหนที่เอ่อเราตักเตือนเราคุยกันได้ว่าถ้าทำไปแล้วมันอาจจะเกิดผลกระทบอย่างอื่นด้วยไหมเพิ่มเติมด้วยไหมเราก็ต้องตักเตือนเราต้องพูดกัน อันนี้พี่ก็พูดพี่ให้ความเห็นในส่วนของพี่กู๊ดนะคะพี่ก็พูดอาจจะไม่รู้อาจจะไม่โดนใจใครพี่พี่ไม่รู้แต่นี่คือ คือเป็ดอ่ะก็เป็นน้องรักคนนึงพี่ก็ต้องพูดเข้าใจไหมคะ
ครับ
อืมนั่นแหละก็เข้ามาตรงนี้ทุกคนไม่ต้องตกใจเอ๊ะทำไมผู้จัดปล่อยให้ขึ้นมาก็น้องเขาเป็นน้องที่รักเป็นเป็นเอ่อในเดจีด้วยกัน
แต่จริงแต่จริงๆเราก็ให้พี่เขาขึ้นมานะพี่เขาไม่ได้ขึ้นเอง
มี อืมอาจจะไม่เหมาะสมก็ได้ค่ะบางทีพี่เขาไม่สบายใจที่จะขึ้นเราก็ไม่ว่าอะไร
เรา เราเราเลิกเลิกเราเราจะไม่พูดเรื่อง เชิญหรือไม่เชิญขึ้นไม่ขึ้นดีกว่าปล่อยไปเลยเป็ดเชื่อ
อืมอืมเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์เป็นสิทธิ์
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
ค่ะเป็น
เดี๋ยว
ใช่ใช่
สิทธิ์สิทธิ
จะหา ไม่เดี๋ยวจะหาว่าพวกพี่เข้าข้างผมคนเดียวไง
ไม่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 
อ๋อ
ไม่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 
อันนี้อันนี้พี่พูดให้ฟังแล้วค่ะพี่พูดให้ฟังในนามในนามความคิด
แล้ว แล้ว ขอขออนุญาตพี่กุ้ยทีนึง
อืม
ข้างล่างอะครับที่อยู่อะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งเดจีหรือฝั่งอะไรก็ตามครับประเด็นขึ้นไม่ขึ้นขออนุญาตหลีกไม่ต้องพูดแล้วนะครับไม่ต้องคอมเมนต์หรือไม่ต้องเอาไปใช้ในหลังจากนี้นะครับ
ใช่ใช่มันมันไม่ มัน ไม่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 เป็นอะไรเลยค่ะ
มันมันเป็นสิทธิ์ครับแล้วมันเป็นความเหมาะสมในหลายอย่างนะครับเราไม่ต้องไปเปรียบเปยกับไอเดียอดีตหรืออะไรนะครับเราถือว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันคือมันคือสิทธิ์นะครับของแต่ละคนความเหมาะสมด้วยนะครับเราต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ
ไม่ต้องนะคะไม่ต้องนะ แล้ว สิทธิ์ที่พี่เขาจะขึ้นหรือไม่ขึ้นใช่ ค่ะ ไม่ไม่บางทีพี่เขาอาจจะแค่เข้ามาแวะเวียนอย่างวันนั้นแม่ไผ่เข้ามาคือคือพื้นที่เสรีอะค่ะใครจะเข้ามาตรงนี้ก็ได้ใครจะขึ้นหรือไม่ขึ้นก็ได้
ใช่ครับ
อันนี้ อันนี้อันนี้พูดพูดให้ทุกคนฟังนะให้ทุกคนเข้าใจตามตรงตามกันเพราะว่าพอสุดท้ายแล้วอะถ้าเรื่องราวเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะมันก็จะตั้งคำถามเกิดขึ้นว่าทำไมผู้จัดห้องนี้ถึงเข้าข้างทำไมเดจีอะไรก็อวยกันไปหมดเห็นผิดเป็นถูกเห็นถูกเป็นผิดอันนี้ชี้แจงให้ฟังแล้วนะคะถ้าไหนที่ดูว่าไม่น่ารักที่ดูว่าเออก้าวล่วงเกินไปหรือทำให้ใครข้างนอกที่ไม่ใช่เดจีไม่สบายใจ พวกเราทุกคนก็พร้อมที่จะตักเตือนแล้วก็นำเอาสิ่งเหล่านั้นนะคะมาปรับปรุง แต่อันนี้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นที่น้องเป็ดทำที่น้องเป็ดพูดเดี๋ยวน้องเป็ดเขาก็ต้องไปเลียเขาก็ต้องไปแก้ไขในส่วนนั้นว่าใครถูกใครผิด หรือใครมีเหตุผลของตัวเอง ต่างคนต่างมีเหตุผลของตัวเองค่ะ ทุกคนถูกทุกคนคิดว่าตัวเองถูกหมดเลย ทุกคนมีเหตุผลของตัวเองหมด
ถูกต้องครับ
อืม อันนี้อันนี้ก
ไม่มีใครมองว่าตัวเองผิดหรอกครับ
็ อืม ใช่ พี่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะนะพอคนเยอะแบบเนี้ยค่ะ พูดอะไรไม่ถูก แต่อยากจะให้ทุกคนว่าครั้งหนึ่งอะค่ะ พวกเราหนึ่งพันห้าร้อยคนตรงเนี้ย เราเคยเราเคยอยู่ด้วยกันเคยรักกัน ไม่ว่าจะเป็นเราเคยอยู่รวมเป็นด้อมเดียวกันมาก่อน ถึงวันนี้อะค่ะ อย่าฟาดฟันกันขนาดนี้เลยค่ะ ทุกคนที่เข้ามาด่าน้องเป็ดอะวันหนึ่งพวกคุณเคยหัวเราะกับน้องเป็ดที่ใส่ชุดนี้ไปรับน้องที่สนามบิน ทุกคนเคยมีความรักดีๆให้กันนะคะ แต่อยู่มาดีๆวันหนึ่งมารบราฆ่าฟันอะไรกันก็ไม่รู้อะค่ะ จะเอา